ใต้เงาใบที่ไหวเบา คือความสงบที่ปลุกโลกให้ตื่น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณเมืองพุทธคยา นับเป็นหนึ่งในศูนย์กลางศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก ที่หลั่งไหลมาสู่ใต้ร่มโพธิ์ ทุกกิ่งก้านที่แผ่ไว้ ดุจการประกาศธรรมที่ยังดังก้อง
ต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ การปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย นำเม็ดไปจากต้นรากเหง้า ที่พุทธคยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้นไม้ที่ยังความสำเร็จ
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาต่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ สหชาติของพระพุทธเจ้า พระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาล และพุทธบริษัท ร่วมกันนำผ้าขาวจัตุรัสขนาด 7 เมตร ปูลงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พร้อมสวดมนต์อธิษฐาน ขอเมล็ดโพธิ์ให้ล่วงหล่นลงมา ผ้าขาวจึงไม่ใช่ผืนผ้าธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น เคารพบูชาของผู้คนที่รองรับเมล็ดโพธิ์ที่ร่วงหล่นลงมาในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ นำเมล็ดโพธิ์ที่แตกหน่องดงาม ทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นหลักชัยแห่งแผ่นดินสยาม
คณะพระธรรมทูตเองร่วมกันของพระสงฆ์นิกร ชาวพุทธไทยและก็นานาชาตินึกถึงพระคุณอันสุดล้นหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 10 ก็จึงปรารภ การทูลถวาย หน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ ด้วยการนำ ผ้าขาว 7 เมตร วางไว้ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็สวดมนต์อธิษฐานขอเม็ดโพธิ์ ให้ร่วงหล่นลงมาเพื่อเราจะเพาะ ต้นโพเนี่ยไปถวายพระเจ้าอยู่หัวของเรา เมื่อได้เมล็ดโพแล้วก็ไปเพาะ ต้นโพก็แตกหน่องดงามขึ้นมา2หน่อ นำไปถวาย พระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินี สองหน่อเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีความตั้งใจของคณะ พระธรรมทูต
ต้นโพอันเป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องหมายของพระปัญญา ความงามและสันติสุข การถวายต้นโพจึงเป็นการแสดงความจงรักภักดี และตระหนักในพระราชกรณียกิจของพระองค์ ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัยในฐานะธรรมราชา ผู้นำแสงแห่งธรรมสู่พสกนิกร